ศีลห้า มาสอน ศีลแปดศีล10อย่างเงี้ยมันถูกเหรอ จริงไหมป.1มาสอนป.4อย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันโอ้โห ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น หลวงตาเคยพูดนะไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นนะ สมัยนี้ ไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรดีอะไรผิดอะไรถูกเลยหลงตัวเองเป็นอัตตาไปหมด อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อพุทธศาสตร์เนี่ยนะ เป็นศาสนาควรเรียนรู้เป็นศาสนาแห่งปัญญาเลิศเลยแหละการเรียนรู้เนี่ย หลวงตาไม่เคยสอนให้เป็นงมงายเลย ไม่มีทาง ทีนี้มีแต่หวังอย่างเดียวพ้นทุกข์เอาตายเขาว่าเลยไม่ดีมันตายไม่ตายให้มันดี ไม่ให้ไปนับถือพระทรงพระธาตุอะไรหรอก ไม่มี ของขลังไม่มีมีแต่ของปล่อยของวางหลวงตาไม่สนทั้งนั้นนะ จำไว้ ศาสนาพุทธเราเนี่ยนะ มันจะมีค่า ก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติเข้าถึง นะจำไว้ เข้าถึงกับนับถือนี่มันต่างกันนะ